โอ้ new setup ใหม่ของเรา มีอะไรบ้าง นี่ bushing จากร้าน X six Tuning นะคะปึ๊บ Riptape ของ Blackriver นะคะ แล้วก็ Truck ของ Dynamic Truck นะคะ นี่คือครั้งแรกที่เราจะเล่น Dynamic Truck อ่าตื่นเต้นจัง แล้วก็ แผ่นจาก Itchy นะคะ เหมือนเดิม เราชอบแผ่นของ Itchy แล้วก็นี่นะคะจากร้าน Hope เดียวกะนะคะ นี่สีแหลมเลย นี่คือทั้งหมดแต่ยังไม่ทั้งหมดที่จะเป็น new setup ของเรานะคะ เพราะว่าเรายังรอ ที่วางตรงนี้ก็คือล้อนะคะ ล้อฟิงเกอร์บอร์ด ดูซิว่าเราจะสั่งเป็นล้ออะไรเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะ มาดูคลิปหน้า คลิปหน้าที่เราจะ เรารอให้ล้อมาก่อน รอให้ล้อมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำคลิป New Setup Fingerboard ของเรานะคะ อีกคลิปหนึ่งต่อจากคลิปนี้แล้วกัน เรามาลุ้นกันว่าเราจะเป็นล้ออะไร <laughs> ล้ออะไรดีเอ่ย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย